โอเค อัดปิดเพลง เพลินโอเคเปิดคลิปสไตล์ใหม่ฮะนี่ไม่อยากลุกขึ้นมาทำคลิปเลยเนี่ยวันนี้แต่มันไม่ได้เพราะว่าวันนี้ผมได้กล่องฮาโลวีนครบ2กล่องทุก ID แล้วผมก็ลืมไปเพราะว่าตอนนี้นะเป็นเวลา บ่าย 1:13 นาทีก็ผม login ช้ากว่าคนอื่นนะฮะเลยก็ได้วันนี้แหละนะฮะก็ตามนั้นก็เราจะมาเปิดกล่องเกียร์ฮาโลวีนกันปีที่แล้วผมเปิดไป ID หลักนี่แบบโอ้ my god แต่ปีนี้ผมบอกเลยผมต้องได้เสื้อใน ID หลักแต่เดี๋ยวก่อนนะฮะเพราะเราจะเปิดไล่ตั้งแต่ ID 4 3 2 แล้วก็ค่อยไปหลักนะฮะเพราะผมไม่อยากเจ็บปวดก่อนนะฮะเผื่อมันไม่มาอะไรเงี้ยเดี๋ยวนั่งร้องไห้ทั้งคลิปไม่เอา โอเคสวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการอีกครั้งแต่ช่างมันเถอะอ่ะโอเคมาถ้างั้นเรามา <laughs> ลุ้นกล่องเกียร์ฮาโลวีนกันดีกว่านะทุกคนนี่อันนี้คือ ID 4นะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวรับของก่อนทรงสุดๆอ่ะ ไม่มีหรอกมันจะมา เดี๋ยวมันมาเองงั้นกล่องแรกเลยนะฮะเอากล่องภาษาอังกฤษนี่ก่อนแล้วกันเราเน้นรวดเร็วฮะ เราไม่ลีลา เปิดเลยละกันป้าม ไอ้กล่องเลยนะฮะเราเด้ง2ครั้งรอขาว2ครั้งอ่ะเปิดเลย ตบมือฮะ ตบมือเรื่องอะไรเหรอพี่เรื่องที่ผมไม่ตัดสินใจเปิด ID หลักเป็น ID แรกไงล่ะ <laughs> โอเคไอ้นี่คือ ID 3นะฮะโอเคได้รับกล่องมาแล้วโอเคแล้วก็กากบาทไปนะฮะมาเรามาอยู่ที่กล่องของเรากล่องสุ่มเกลือฮาโลวีน ดูซิว่าเราจะได้เกลือหรือเราจะได้เกียร์นะฮะถ้างั้นรับกันเลยเราไม่ซีเรียสอยู่แล้วเปิดไปเลย ไม่ได้หวังอะไม่ได้หวังอะแต่ ก็ดีก็ดีเอาอีกกล่องเลยนะฮะไอ้กล่องเลยกล่องเลยเด้ง1ครั้งก็ไปเลยนะฮะ ไปเลยอย่างเงี้ยแหละ เอาไปใส่ตัวอะไรได้บ้างวะเมื่อกี้อ๋อถ้างั้นเดี๋ยวผมเอามาใส่เซซึนะดีกว่านะทุกคนอ่ะใส่ไปเลยฮะ equip ผับเรียบร้อย อุ้ยเหลือ48ล้าน บ่ทำบ่ดา โอเคเรามาอยู่ที่ ID 2นะครับก็ ID 2ก็ถ้าได้สักชุดก็โอเคนะครับเพราะ ID 2ก็แบบตัวแร่หนาๆแบบผึบผับนี่นะฮะเอมิเลียเนี่ยอย่างเอมิเลียนี่ก็แร่เยอะนะก็ยังไม่มีใส่ก็ถ้าได้มาก็ให้น้องเอมิเลีย1ตัวแล้วก็ถ้าได้มาอีกชุดโอ้นี่หวังสูงตั้งแต่ ID 2เนี่ยยังไม่ ID หลักเลย <laughs> โอเคนะฮะมาที่ gift box แล้วก็อันแรกเลยดีกว่านะฮะสุ่มไปเลยอย่าไปคิดมาก โอ้ผมขอบอกเลยนะว่า ID 2เนี่ยปีที่แล้วก็ได้ชุดตั้ง2ตัวแล้วถ้าปีนี้จะได้อีก2ตัวนี่มันจะเกินไปแล้วนะ ID 2ไอ้กล่องเลยนะฮะรับ เปิดไปเลยโอ้ โอ้ เกินไปเปล่า ID 2อูเกินไปเปล่า ID 2อูทุกคนมาดูนะว่าปีที่แล้วผมก็ได้มา2ชุดนะปีนี้ได้ไป2ชุดขอแบบนี้ใน ID หลักผมจะแบบกราบขอบพระคุณอย่างมากเลย โอเคเราก็มาอยู่กันใน ID หลักเรียบร้อยแล้วนะเฮ้ยหน้าเข้าเกมก็เป็นโอ้โหคุณลุงคนนี้คือดวงมันต้องมาแล้วจังหวะเนี้ยคือขอสักตัวเดี๋ยวผมจะเอาไปใส่ให้ลุงเนี่ยแหละไม่ได้ใส่ให้ใครหรอกโอเคไหมลุงเราเจ้าเอ้ยเจ้าอะไรล่ะเราดิวกันแล้วนะ ขอแล้วนะไอดีนี้ซีเรียสนะขอแล้วนะปีที่แล้วนี่แบบได้หูแมว2อันติดเลย2กล่องก็แบบ <laughs> ถ้างั้นปีนี้ขอเสื้อสัก2ตัวแล้วกันเนาะโอเคถ้างั้นเรามากล่องแรกเลยนะขอละไอดีนี้ซีเรียสเด้งสัก4ครั้งนะฮะ1อันนี้2อันนี้3แล้วครั้งต่อไปเป็นขาวก็กดเลยครั้งที่4ก่อน เผื่อใครหลายคนบอกนี่มึงดีใจไปหรือเปล่าพี่ผมขอตอบตามตรงเลยครับใช่ดีใจฮะเพราะอะไรเหรอต่อไปนี้ผมอาจจะไม่ได้เติมเกมนี้หนักๆแล้วไงก็เลยต้องพึ่งเกียร์ฟรีแล้วไงก็เพราะว่ามันจะไม่มีศรีลังกาที่เรารักแล้ว แล้วก็กล่องต่อไปขอเสื้ออีกตัวนะขอเสื้ออีกตัวนะ โอเคนะ accept มาเด้ง4ครั้งเหมือนเดิมเลยแบบเดิมไม่ได้ผลเอา1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งกดเลย โอเคนะฮะถ้างั้นเราใส่ไปเลยแล้วกันเนาะอ่ะถอดมาใช้เพชรไปเลยถือว่าเป็นชิ้นที่เราเจ้ากับลุงแกไว้ <laughs> เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะฮะก็มาเปิดกล่องก็ปีนี้ได้มา1ชิ้นโอเคก็ถือว่าโอเคนะฮะ แต่ก็ไอ้ดี2มันดวงดีไปอ่ะมัน <laughs> ก็ยังไงคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรนะฮะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผม <laughs> บาย
也许是我执着的不再是我，也许只要成习惯的就是我。